ค่ะเพื่อนๆ เดินเข้ามาชมได้เลยนะคะ ค่ะ ดูกำแพงวัดนะคะ เนี่ยกว่าจะได้แต่ละก้อน ก้อนก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะกำแพงอ่ะ <laughs> ชอบประพานเน้นที่กำแพงเนี่ยค่ะทำมาจากศิลาแรง ก้อนใหญ่มาก ก้อนใหญ่มากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เรียกป้าพานะคะ ขนส่งสีเหลืองเรียกก็เลยเอามาตั้งชื่อเฟซนะคะ วันนี้ป้าพาก็พามาเที่ยวอีกแล้วนะคะ ที่วัดหนองพิกุลนะคะ โบราณสถาน สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ วัดหนองพิกุลนะคะ เพื่อนๆค่ะ วัดหนองพิกุลค่ะ โบราณสถานนะคะ พาเข้าเพื่อนๆเข้าไปชมนะคะ โอ้โอ้ ค่ะ วัดหนองพิกุลนะคะเพื่อนๆ นั่นนะคะบริเวณรอย นะคะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ ก้อนใหญ่มากเลยค่ะดูค่ะ นี่นางย่อนะคะใหญ่ค่ะ กว่าจะได้แต่ละก้อนนะคะ เพื่อนๆ กว่าจะได้แต่ละก้อนนะคะที่จริงแล้วก็ขึ้นไปบนนู้นขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้นะ นั่นนะคะที่เป็นบันไดนะคะ แต่ป้าพาไม่กล้าขึ้นนะคะ เพื่อนๆ เป็นโบราณสถานนะคะ ไม่กล้าขึ้นไปขึ้นไปอะค่ะ <laughs> ไม่กล้าขึ้นไปดูนะคะ นะคะดูกว่าจะได้แต่ละก้อนนะเนี่ยกำแพงวัดนะคะ สวยงามค่ะ โอ้โห ศิลาแลงนะคะ นี่ก็อยู่ด้านหน้านะคะที่เห็นด้านหน้า จะวนให้ดูนะคะ วนให้ดูเนี่ยค่ะ รอบเลยนี่อยู่กลางนะคะ นะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ มีที่เที่ยวอีกเยอะนะคะ จะทยอยลงให้นะคะเพื่อนๆที่นี่กำแพงเพชรนะคะ สวยงามนะคะ สวยงามค่ะ ดูแบบใกล้ชิดเลย นะคะ ตรงนี้ก็เป็นลาน กว้างนะคะ จะเป็นอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ ไม่กล้าเดินขึ้นไปนะคะ ดูข้างๆ ศิลาแลง สวยงาม